เอาละค่ะ ค่ะแล้วเราจะมาเริ่มต้นกันนะคะที่เปียโนโซโล่นะคะในรุ่น เก้าถึงสิบเอ็ด ปีค่ะ
ครับผมลำดับแรกนะครับหมายเลขหนึ่งเด็กชายชาคริตฉิมพลีนะครับผมจากโรงเรียนตรีสยามกลการนครพิงค์สอง chiang mai ครับได้รับรางวัลนะครับเกียรติบัตร YAMAHA Silver Prize ครับ ฝึกสอนโดยคุณครูกฤษณากฤษดานะครับผมแจ้งบ้านครับ
ค่ะหมายเลขสองค่ะเด็กชายสาระเวียงเก่านะคะจากโรงเรียนดนตรีสยามกลการนครพิงค์สอง chiang mai ค่ะน้องได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Golden Prize ค่ะ คุณครูกันนิกาปัญญาเป็นผู้ฝึกสอนค่ะ
หมายเลขสามครับเด็กหญิงวิจิตราพรวิมุกตานนท์นะครับผมจากโรงเรียนตรีสยามกลการนะครับพิษณุโลกนะครับได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Bronze Prize ครับ ฝึกสอนโดยคุณครูวันลบงามโคกกลางครับ
ค่ะต่อไปค่ะเด็กชายนิลพัฒน์เกตกอค่ะจากโรงเรียนดนตรีสยามกลการพิษณุโลกนะคะน้องได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Bronze Prize ค่ะ คุณครูวันลบงามโคกกลางเป็นผู้ฝึกสอนค่ะ
หมายเลขห้าครับเด็กหญิงเกวลินกัญญาสายนะครับจากโรงเรียนตรีสามกลการนครพิงค์ chiang mai นะครับได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Bronze Prize ครับ ฝึกสอนโดยคุณครูดนัยสังครัตน์ครับ
ค่ะต่อไปค่ะเด็กชายจิรัตน์อินทชัยนะคะจากโรงเรียนดนตรีสยามกลการนครพิงค์สอง chiang mai ค่ะน้องได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Golden Prize ค่ะ คุณครูกันนิกาปัญญาเป็นผู้ฝึกสอนค่ะ
หมายเลขเจ็ดครับเด็กหญิงวรินเด็กหญิงระวินว่องรัตนไพศาลนะครับผมจากโรงเรียนตรีสยามกลการนครพิงค์ chiang mai นะครับได้รับรางวัลเกียรติบัตร YAMAHA Silver Prize ครับ ฝึกสอนโดยคุณครูปาริชาติบุญมาถึงครับ
ค่ะและสุดท้ายนะคะเด็กหญิงพอใจรังสีค่ะจากโรงเรียนดนตรีสยามกลการนครพิงค์ chiang mai ได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Silver Prize ค่ะ คุณครูจรีรัตน์คงอุดมเป็นผู้ฝึกสอนค่ะ
ครับผมต่อมานะครับผมกับเปียโนโซโล่นะครับในรุ่นอายุ หกถึงแปด ปีนะครับลำดับแรกครับหมายเลขหนึ่งเด็กหญิงปวริษาเนียมทองครับจากโรงเรียนตรีสามกลการลำปางครับได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Golden Prize ครับ ฝึกสอนโดยคุณครูชนนิพาขจรสิรินครับ
ค่ะต่อไปนะคะเด็กชายอัคกิจจันเกลียงจากโรงเรียนดนตรีสยามกลการลำปางค่ะน้องได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Silver Prize ค่ะ คุณครูเฉลิมศักดิ์แก้วคำหาเป็นผู้ฝึกสอนค่ะ
หมายเลขสามครับเด็กชายชานนท์ชูวิทยากรนะครับผมจากโรงเรียนตรีสามกลการนครพิงค์สอง chiang mai ครับได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Golden Prize ครับ ฝึกสอนโดยคุณครูชุมพลปัญญาครับ โอ้ยิ้มอย่างหล่อเชียว
ดีดีใจแล้วอย่าลืมมองกล้องด้วยนะ
ยิ้มหล่อใช่ไหม
นะคะต่อไปค่ะเด็กหญิงธัญดาทองใบค่ะจากโรงเรียนดนตรีสยามกลการนครพิงค์ chiang mai นะคะน้องได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Golden Prize ค่ะ คุณครู ฤทัยมณีการเป็นผู้ฝึกสอนค่ะ
หมายเลขห้าครับเด็กชายภากรสมแก้วนะครับจากโรงเรียนตีแสนพลการเชียงรายนะครับได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Silver Prize ครับ ฝึกสอนโดยคุณครูกันนิธนันนะครับผมถาวรบุตรครับ
ค่ะและสุดท้ายของรุ่นนะคะเด็กชายวริศวงศ์วิวัฒน์ค่ะจากโรงเรียนดนตรีสยามบริการลำปางค่ะน้องได้รับเกียรติบัตร YAMAHA Silver Prize ค่ะ คุณครูสิริรักษ์พัฒนาภาราเป็นผู้ฝึกสอนค่ะ
ครับผมและต่อมานะครับผมจะเป็นทางด้านของเปียโนดูเอตรุ่นอายุ แปดถึงสิบเอ็ด ปีนะครับ